สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาพบระบบเทรดที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้ก็มี indicator มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็น indicator ที่มีชื่อว่า สี่ Time Frame HA ก็คือ Heikin Ashi ตัวนี้เป็น indicator ที่ดัดแปลงมาจากตัว Heikin Ashi นะครับ ซึ่งจะมีลูกศรกำกับให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ Time Frame หมายถึงตัวนี้นะครับ Week Day เอช สี่ แล้วก็ เอช หนึ่ง สำหรับที่เวลาเขาเรียงเนี่ยนะครับ สมมติว่า time frame นี้เป็น time frame H หนึ่ง นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเรียง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเห็นไหมฮะแล้วก็มา สี่ แล้วก็มา day แล้วก็มา week นะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะเทรด time frame สามสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้มันก็จะเรียงเป็นเริ่มจากสามสิบ นาทีก่อน เห็นไหมครับ เนี่ยสามสิบ นาที เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ day อ่ะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว day อ่านะครับ ถ้าใครเทรด day time frame สี่ ชั่วโมงอ่าสี่ชั่วโมงตัวเนี้ยนะครับ time frame สี่อย่างแล้วก็จะมี day week month นะครับ แล้วก็เป็น month อีกตัวหนึ่งตัวนี้สูงสุดก็คือเป็น month นะครับ ก็คือเป็นเดือนนะครับ ทีนี้การเทรดเนี่ยจะทำยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะใช้ประกอบกับ indicator พวกนี้นะครับ moving average ปกติค่า เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปประกอบกัน คู่นี้เนี่ยคู่เงินนี้เป็น จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ จี บี พี ยู เอส ดี กดโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบระบบเทรดกันนะครับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับชาร์ตแล้วก็ปรับให้มันสวยงามเนาะนะครับ ปรับอันนี้ผมไม่ได้บอกเนาะการปรับเพราะว่าใช้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่ม indicator กันนะครับ ตัวแรก moving average ตัวแรกก็คือค่า เจ็ด นะครับ period เป็น เจ็ด เป็นสีแดงกดโอเค ตัวที่สองนะครับ กดเหมือนเดิมค่า สิบสี่ เป็นสีเหลืองโอเคนะครับ ต่อไปค่า ยี่สิบเอ็ด period ยี่สิบเอ็ด เป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้นะเราได้ สาม สีแล้วนะครับ เราได้ สาม สีแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือตัวสี่ time frame Heikin Ashi นะครับ สี่ time frame ก็คือตัวนี้นะครับเลขสี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีให้โหลดในคลิปด้านล่างเนาะนะครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะ method simple ตัวสองตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่แต่ผมไม่ขอเปลี่ยนนะ ใช้ค่าเริ่มต้นเลยนะครับ ไปปรับใช้กันเองครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาใช้ค่า default ของ indicator ที่มีว่า สี่ time frame Heikin Ashi arrow นะครับดัดแปลงมาจากตัว Heikin Ashi นะครับ เห็นไหมฮะ พอเราได้เซ็น indicator เรียบร้อยแล้วเนี่ย time frame นี้เนี่ยเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะนั้นมันจะเริ่มจากหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมง day แล้วก็ week นะครับ ทีนี้มาดูการเข้าเทรดกันนะครับ เทรด buy เนี่ยเราจะเข้ากันยังไงแนะนำนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันจะมีลูกศรให้เพื่อนๆเห็นไหมลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย สีแดงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะอ่าก็คือลูกศรเนี่ยเขาจะบอกให้การเทรด buy หรือ sell ถ้าแดงเป็น sell ถ้าเขียวเป็น buy นะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือว่าการเทรด buy เนี่ยลูกศรเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยมัน buy แต่ลูกศรตัวลูกศรไม่มีสักอันเลย คือเงื่อนไขการใช้ indicator ตัวนี้นะครับ สี่ time frame Heikin Ashi เนี่ยเงื่อนไขการใช้ก็คือนะครับขอ buy ซูมเข้านิดหนึ่งครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเงื่อนไขข้อแรกนะครับตัว indicator ตัวนี้นะก็คือไม่ว่าจะลูกศรสีเขียวหรือสีแดง ถ้ามันจะขึ้นลูกศรนะครับ มันมีเงื่อนไขว่าทุก time frame เอช หนึ่ง เอช สี่ ดี หนึ่ง week จะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ สมมติว่า week เป็นสีแดงนะครับ week อยู่ใน trend sell ครับ ถ้าจะให้ลูกศรปรากฏเนี่ย day ก็ต้องเป็นแดงด้วย เอช สี่ ก็ต้องเป็นแดงด้วย เอช หนึ่ง ก็ต้องเป็นแดงด้วย เพราะนั้นมันเป็น buy จริง แต่มันจะไม่มีลูกศรเพราะว่าตัว week day และก็ เอช สี่ เนี่ยมันไม่เป็นสีเดียวกันนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้สมมุติลูกศรตัวนี้เนาะแต่ว่าทำไมลูกศรมันขึ้นทั้งที่มันเป็น sideway ขึ้นเพราะอะไรครับ ดูด้านล่างนี่ไงครับ ดูลูกศรตัวนี้นะ ดูด้านล่างประกอบเห็นไหมครับ day แดง week สีแดง day สีแดง เอช สี่ สีแดง เอช หนึ่ง สีแดง มันเลยขึ้นลูกศรมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระมัดระวังนะครับ แต่เราจะกรองเทรดอย่างเงี้ยได้ยังไงนะครับ โดยใช้ moving average นี่แหละนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ใช้ moving average นี่แหละ ใช้ยังไงนะครับ ถ้าจะเทรด buy เนี่ยนะครับ เส้นเส้นตัวนี้นะครับ ผมเคยพูดหลายคลิปเนาะเทรด buy อ่ะดูตัวนี้ให้มันชัดๆหน่อยอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าจะเทรด buy เนี่ย เส้นเนี้ย moving average เนี่ยยี่สิบเอ็ด สิบสี่ สีเหลือง เจ็ด สีแดง จะต้องเรียงกันเป็น เป็นแบบอยู่ในลักษณะ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด เรียงกันอย่างสวยงาม คือเรียงตามเส้น เส้นมากไปหาเส้นน้อยจากล่างขึ้นบน แต่ถ้าเศษ sell เนี่ยมันจะกลับกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด อยู่ด้านบน สิบสี่ อยู่กลาง แดงอยู่ล่าง เห็นไหมแดงอยู่ล่าง ตรงเนี้ยก็คือ สิบสี่ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด อ่า มันจะเรียงกลับกัน buy สิบสี่ อ่า ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด เจ็ดนี่จะอยู่ด้านบน แต่ถ้า sell ยี่สิบเอ็ด อยู่ด้านบน สิบสี่ อยู่กลาง แล้วก็ เจ็ด อยู่ล่างนะครับ อันนี้คือเราจะกรองเทรดออกจากตัว Heikin Ashi ที่มันขึ้นพร้อมกัน ตัวนี้ก็ buy เห็นไหมครับ buy เนี่ย เพราะว่า week เป็น buy day เป็น buy สี่ชั่วโมงเป็น buy เอช หนึ่ง เป็น buy มันก็เลยขึ้นลูกศรครับ ทีนี้อ่ะเอาแล้วนะนะครับ เราจะเข้าเทรด เราจะทำยังไงนะครับ เราจะเข้าเทรด หนึ่ง เราหาแท่งเทียนที่มันปิดอยู่เหนือเส้นนะครับ ตัว เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าจะเทรด buy เนาะ แล้วก็หาลูกศร ลูกศรให้ด้วยนะครับ ลูกศรสีเขียว เพราะนั้นเจอแล้ว เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด มันตัดกันตรงนี้เห็นไหมฮะอ่า ตรงนี้ แต่เราหาลูกศรเรามาเจอตรงนี้อ่าเห็นไหมฮะ เพราะนั้นเจอตรงนี้แล้วด้านล่างแสดงว่ามันเป็นเขียวทั้งสี่ time frame เลยเห็นไหมฮะตรงนี้ผมขีดสีเหลือง เพราะนั้นเราเลือกแท่งนี้เป็นแท่ง setup นะครับเป็นแท่ง setup ทีนี้วิธีจะออกออกยังไงนะครับ วิธีออกก็ออกง่ายๆ เราก็ run ไปตามเทรนเห็นไหมฮะ run มาถึงตรงนี้ขออภัยนะครับ จากตรงไหนครับ จากตรง ตรงนี้เราเข้าตรงนี้เนาะนะครับ เข้าตรงนี้ แล้วก็ run มาเรื่อยๆ จะออกตรงไหนครับ ออกตรงนี้ ราคาปิดของแท่งเทียนปิดต่ำกว่าเส้น moving average สาม เส้น และ moving average สาม เส้นเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในลักษณะจาก buy เป็น sell ก็คือบริเวณนี้เห็นไหมฮะ มันก็ถูกแท่งนี้พอดี เพราะนั้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ถ้าเดี๋ยววัดกันดู สมมติว่าเข้าตรงนี้เนาะเราก็มาออกตรงนี้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบหก จุด อันนี้การเทรด buy นะครับ ที่มันเป็นเป็นเทรนเนาะ ทีนี้มาถึงการเทรด sell อ่าเทรด sell ก็เหมือนกันแหละนะครับ หา moving average ที่มันเรียงกัน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด เจ็ด อยู่ด้านล่างนะครับ พอเรียงกันเสร็จหาจุดตัดเนี่ยตรงนี้หาราคาปิดของแท่งเทียนที่ต่ำกว่า moving average สาม เส้น เราก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเราเห็นตัดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นจริงๆ แท่งก็คือแท่งตรงนี้ที่จะมาเรียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูด้านล่าง เงื่อนไขการเข้าก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่างเนี่ย ตัวด้านบนเนี่ยเป็น week เห็นไหมครับ time frame week อ่า time frame week time frame day time frame เอช สี่ time frame เอช หนึ่ง แต่ตัวนี้มันจะไม่มีลูกศร เพราะว่า time frame week ยังเป็นสีเขียวอยู่ เป็น trend buy แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราจะเข้าเห็นด้านบนเรียงกันอย่างเงี้ยนะครับ ให้ time frame day สี่ ชั่วโมง และก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นสีเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ time frame week ยังเป็น buy อยู่ตัวนี้เป็นการเข้า sell day สี่ ชั่วโมง เอช หนึ่ง นะครับ ยังเป็นสีแดงก็สามารถใช้ได้ เพราะนั้นเราตัวนี้เป็นตัว setup นะครับ stop loss ก็ตั้งอยู่บนนี้แหละ เอส แอล ถามว่าออกตรงไหนเราก็ run trend ตามมานะครับ ออกตรงที่ราคาปิดเนี่ยปิดเหนือ สาม เส้นแล้วก็ moving average ตัดกันก็คือบริเวณจุดนี้เห็นไหมเพราะนั้นเราเข้าตรงไหนครับ ตรงนี้มาถึงจุดไหนจุดนี้ที่มันตัดกัน ได้ แปดร้อยยี่สิบห้า จุด อันนี้การเข้าเทรด buy เทรด sell เนาะนี่ครับเทรด buy เทรด sell ง่ายๆ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะสมมติว่าเทรด sell เนี่ยลูกศรอย่างสวยเลยนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมฮะอ่าตรงนี้นะครับมีลูกศรแล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็ตัดกับตรงนี้ ถ้าจะเข้าจริงๆก็จะประมาณแท่งนี้นะครับ ทีนี้ออกออกยังไงนะครับ ออกก็จะประมาณแท่งนี้ หรือนะครับตั้ง stop loss ไว้ประมาณตรงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เทคนิคการออกมันมันมีหลายเทคนิคเนาะนะครับ เพื่อนๆลองไปหาเพิ่มเติมมาเนาะ อันนี้เป็นมารีวิว indicator ให้ดูว่า indicator แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ของไฮเกนอาชิก็เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้นะ ที่มันลงเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้กราฟจริงๆเนาะ แล้วก็มันขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า เพราะนั้นสมมุติว่าถ้าเราจะเข้าตรงแท่งเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยมันเรียงกัน time frame วัน สี่ ชั่วโมงก็ เอช หนึ่ง มันก็เข้าได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาออกแล้วก็มาออกตรงนี้ก็ได้ที่มันปิดต่ำกว่าแท่งเทียนนะครับ อันนี้เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งถ้า time frame นะครับ ถ้ามันจริงๆมันขึ้นลูกศรจริงมันก็ต้องตรงกันนะเนาะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณา indicator อีกตัวหนึ่งการเข้า buy เข้า sell นะครับ ก็ไม่ยาก ลองนำไปปรับใช้กัน เดี๋ยวผมจะมีโหลดให้ด้านล่างนะครับ time frame เนี้ย อันนี้เป็น เอช หนึ่ง เอช สี่ day week ถ้าเปลี่ยนเป็น เอช สี่ มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เป็น เอช สี่ ดี หนึ่ง week month แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น week นะครับ มันก็จะเป็น week month month นะครับ เห็นไหมไอ้สามตัวก็เป็น month เพราะว่าอะไรครับ มันสูงสุดอยู่ที่เดือนสำหรับ indicator ตัวนี้เนาะนะครับ เป็น month ถ้า time frame month อ่าก็มีแต่ month อย่างเดียวเห็นไหม อ่าตัวนี้มีแต่ month อย่างเดียว ถ้า time frame month เนาะ ได้สูงสุด time frame month เพราะฉะนั้น อ่า อยากให้เพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้ดูนะครับว่า มันจะเหมาะสมกับเราไหมสำหรับ indicator ตัวนี้ยังไงเราปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ดึกแล้วก็ขอ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านขอให้เทรด Forex ร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ